หมด ที่หนึ่งครับ
เอา3-2
โอ้วันที่หนึ่งประกบมวยดี
อะ
วันที่หนึ่งประกบมวยดีมาก
ไอ้มังกรเงินมันต่อยกับไอ้มังกรทองต่อยกับ
ไอ้สองไอ้สอง
ฮะ วัด ไอ้เสือหัวน้อยมันเก่งป่ะ
เก่ง
ฮะ
เก่ง
เสือหัวน้อยนะ
เออใช้ได้
ไม่มันต่อยกับเนี่ยไอ้ตัวไอ้ชนะติงลี่เมื่อกี้นี่
เออได้เสียเลย
ฮะ
ได้เสีย
เออ แต่ตอนแรกไปลงชื่อผิดแต่รูปมันลงชื่อ
ได้เสียเลยเพื่อนได้เสีย
เออ
ไม่ไหวไว้ไม่ไหวไว้พอแล้วพอแล้วพอแล้ว ได้500วันนี้ไอ้สัตว์ เดี๋ยวหาคืนให้ค่อยคืนไหมเนาะ คืนไว้แล้วพันก็ยังดีแม่แล้วเสียละ300วันนี้แต่ละหายคืนเข้าไปมั้ง ไอ้ห้าไอ้ห้า
ยกสุดท้าย แม่ตัวใหญ่เนาะ
อย่าถอยเด้ออย่าถอยเด้อ หนีอีกแล้ว อย่าถอยเด้ออย่าถอยอย่าถอย เออ จับดิจับดิ เออตี ตีดิ ตีดิ แทง มึงช้างเลย เฮ้ย เฮ้ย มึงเล่นลูกอะไร
น้ำเงินไปส่งเขาเนี่ย
ฮะ
น้ำเงินไปส่ง
มึงเล่นลูกอะไรของมึง
โดนกรรมการ
รวมแล้วหันไปหา The Red Corner Winner มุมแดงครับ